มะยงชิดวิตามินสูง ถ้ากินเพลินก็ให้ระวังน้ำตาลสูงด้วย หน้าร้อนอย่างนี้หลายคนก็เริ่มที่จะมองหามะยงชิดผลไม้ยอดฮิตในช่วงหน้านี้มากินกันดับร้อนกันแล้ว แม้ว่ามะยงชิดนั้นจะเป็นผลไม้ร่วมสายพันธุ์เดียวกับมะปราง แต่มะยงชิดมีรสชาติหวานฉ่ำและอมเปรี้ยวนิดๆ ยางก็ไม่เยอะจึงกินง่ายไม่ระคายคอเหมือนกับมะปราง ทำให้มะยงชิดนั้นเป็นผลไม้ลูกรักประจำฤดูกาลที่ถูกนำไปเป็นวัตถุดิบหลักของเมนูขนมมากมาย ทั้งลอยแก้วเบเกอรี่หรือจะปลอกเปลือกกินสดๆก็น่ากินไปหมด นอกจากเรื่องรสชาติที่อร่อยถูกปากแล้วมะยงชิดนั้นยังมีประโยชน์และสรรพคุณที่ดีต่อร่างกายมากกว่าที่คิด เรื่องรสชาติมะยงชิดนั้นว่าเลิศแล้วสรรพคุณของมะยงชิดนั้นคงต้องให้ยิ่งกว่า เพราะในมะยงชิดนั้นมีวิตามินและก็เกลือแร่ที่ดีต่อร่างกายมากมาย เห็นลูกเล็กๆแบบนี้แต่ประโยชน์แน่น เกินตัวมาก มาดูกันว่ามะยงชิดนั้นให้ประโยชน์อะไรต่อร่างกายของเรากันบ้าง ข้อที่ 1 ก็คือเบต้าแคโรทีนสูง ต้านอนุมูลอิสระ มะยงชิดนั้นมีเบต้าแคโรทีนสูง ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยในการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรง ลดความเสี่ยงที่ก่อเกิดโรคมะเร็ง และยังช่วยให้ผิวพรรณเต่งตึงสดใส ประโยชน์ข้อที่ 2 ก็คือวิตามิน A ช่วยบำรุงสายตา เมื่อร่างกายได้รับเบต้าแคโรทีนแล้วจะเปลี่ยนให้เป็นวิตามิน A ทำให้มะยงชิดนั้นอุดมไปด้วยวิตามิน A ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยบำรุงสายตา ลดความเสื่อมของเซลล์ลูกตาและโอกาสการเกิดต้อกระจกเมื่อมีอายุมากขึ้น ประโยชน์ข้อที่ 3 วิตามินซีเสริมภูมิต้านทาน วิตามินซีจะช่วยบำรุงระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้ดียิ่งขึ้น ไม่ให้เจ็บป่วยง่าย และยังป้องกันเลือดออกตามไรฟันอีกด้วย ประโยชน์ข้อที่ 4 ก็คือแคลเซียมและฟอสฟอรัสจะลดความเสี่ยงโรคกระดูก มะยงชิดนั้นจะมีแคลเซียมและฟอสฟอรัสอยู่ด้วย ซึ่งสารอาหารทั้งสองอย่างนี้มีความสำคัญต่อกระดูกมากๆ เพราะช่วยบำรุงให้กระดูกและฟันของเราแข็งแรง ลดความเสี่ยงโรคกระดูกพรุนและกระดูกเสื่อมได้ นอกจากนี้มะยงชิดนั้นยังมีวิตามินและสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอีกมาก เช่นโซเดียม โพแทสเซียม แมกนีเซียม เหล็ก สังกะสี ไอโอดีน ไดอาหารเป็นต้น คำเตือนอีกอย่างที่สำคัญก็คือการมะยงชิดนั้นถ้ากินบ่อยกินเพลินๆนั้น ระวังน้ำตาลจะสูง ถึงแม้ว่ามะยงชิดนั้นจะมีคุณค่าทางโภชนาการมากมาย ทั้งวิตามินและเกลือแร่ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ถ้าเรากินเพลินจนเกินไป น้ำตาลอาจจะพุ่งได้ เพราะมะยงชิด 100 กรัม หรือประมาณ 3 ผล ให้น้ำตาล 13 กรัม หรือ 3.3 ช้อนชาเลยทีเดียว ซึ่งปริมาณน้ำตาลที่เหมาะสมต่อวันนั้น ควรได้รับไม่เกิน 24 กรัม หรือ 6 ช้อนชา ส่วนเด็กและผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป ควรได้รับไม่เกิน 16 กรัม หรือ 4 ช้อนชา ถึงจะอร่อยแค่ไหน แต่ถ้าไม่ยั้งใจและกินมะยงชิดมากไป ระวังค่าน้ำตาลสูง สุขภาพเสียและเสี่ยงป่วยเป็นโรคในภายหลังได้ นอกจากมะยงชิดที่อร่อยแล้ว ผลไม้หน้าร้อนอื่นๆ ก็อร่อยไม่แพ้กัน ไปดูกันดีกว่าว่าผลไม้แต่ละอย่างในปริมาณต่างๆ กันจะมีน้ำตาลสูงเท่าไหร่ เพื่อจะได้ระมัดระวังตอนกินกันมากขึ้น อย่างแรกก็คือถ้าเป็นมังคุด4ผลนั้นให้น้ำตาล 2.8 ช้อนชา อย่างที่2สับปะรดภูแล 6 ชิ้นคำให้น้ำตาล 1.9 ช้อนชา แตงโมกินรี 8 ชิ้นคำให้น้ำตาล 3.4 ช้อนชา ทุเรียนหมอนทองครึ่งเม็ดกลางให้น้ำตาล 2.1 ช้อนชา มะม่วงอกร่องครึ่งผลให้น้ำตาล 2.7 ช้อนชา นี่ขอบคุณข้อมูลจากปริมาณน้ำตาลในผลไม้ไทย สำนักโภชนาการกรมอนามัย สำหรับมะยงชิดนั้นมีประโยชน์หลากหลาย แต่เราจำเป็นต้องกินอย่างระมัดระวัง เพราะในนั้นมีความหวานที่ซ่อนน้ำตาลเอาไว้ อาจเสี่ยงเจ็บป่วยเป็นโรคต่างๆในภายหลังได้ เช่นโรคอ้วน เบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจและหลอดเลือดเป็นต้น ขอบคุณข้อมูลจากสำนักโภชนาการกรมอนามัย สำนักสถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และ mgronline รวมทั้งคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล